ทันแล้ว วันนี้เซียนเก่าเสียคนไปนับไม่ถ้วน จนเกิดคำถามแล้วตกลงพระแท้อยู่ที่ใคร กลุ่มที่วงการพระเขาซื้อขายกันขายกัน10 ล้านแท้ใช่ไหม200,000ที่เราพูดกันเองไม่ใช่100 บาทริมถนนไม่ใช่ เกิดคำถาม เอาเรื่องคาร์บอน 14 ก่อน หลักคาร์บอน 14 ที่คนคิดได้ Nobel Prize ไปแล้ว เขาพิสูจน์ของเก่าได้ความสามารถเมืองไทยยังทำไม่ได้ มันมีแค่ คลาดเคลื่อนบวก200ลบ200หมายความว่าในบวก200ลบ200เนี่ย ของชิ้นนี้เช่น มัมมี่อียิปต์ ของอายุมากๆบวก200ลบ200มาเด็กๆเอามาใช้กับพระสมเด็จ160 ปีไม่ได้เพราะมันอยู่ในเงาของคลาดเคลื่อน วันนี้มีกล้องบอกว่ารู้จักพระสมเด็จ